เย็นเย็น ปั๊มกันเข้ามา
เข้ามาเลยเข้ามาเลย
จบเกมไวเขาบอก ชั่วโมงแล้วไอ้เหี้ยไม่จบ ไม่รู้ว่าเกี่ยวหรือไง
พอเดินกลับไปตาตั้มเดี๋ยวแม่งวิ่งเข้านี่
ไหนวะ ก๊อกสองไปแล้วนะ
แม่งดูดทั้งสายเลยมั้งเนี่ย ผมว่าดูดไปเลยมั้งเนี่ย
เพราะผมเดินแบบเท็กซัสมาแล้วสายมันเดินมันก็ดึงมือผมวัดสวนผมไม่เห็นตอนกัด กำลังคุยอยู่
งัด
หัวหน่อยว่า
โอ้โหสัตว์ประหลาด
เป็นปากครับ
ออกอย่างเดียวเลย ออกอย่างเดียวปั๊มเข้ามา
ก๊อกสามแล้วเนี่ย เปิดเอก เอก ซุปเปอร์หน่อย
บอกให้อยู่ไปไม่อยู่ไปว่าอ้วน
มาเลย
อะไรวะน่ะ
สัตว์ประหลาด
มี
มันไม่โดดตุ้มตุ้มตุ้มเลย
เนี่ยเดินแค่ตัวแรกในชีวิตด้วย ไม่อยากให้หลุด
โอ้โหดูตัวเนี่ยต้องถ่ายรูปนะอย่างเงี้ย
นึ่งนะ
ได้ปวดแขนนะครับบอกได้เลย
ไม่จะสีข้างขาดไปแล้วเนี่ย
ตามเอกตาม เอาเอกเอา ปับ โหหล่อ
โอ้ย
หุย
อาร์ต
ไหนอันนี้นี่ดูเหยื่อดิ
นี่ครับ
ฮัลโหล
พ่อ ยางดีสไตล์ครับ
เรือยางดีสไตล์
เดินแบบเท็กซัสครับ
โอเค
ล็อกขอบบ่อ ตัวนี้ก็น่าจะราวๆ6-7 โลได้ครับ